ชีวิตยามค่ำคืนของผู้คนในเมืองอู่ฮั่นเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แตกต่างจากช่วงต้นปีที่เมืองใหญ่แห่งนี้มีสภาพไม่ต่างจากเมืองร้าง หลังจากทางการจีนใช้ไม้แข็งปิดพื้นที่นานถึง เจ็ดสิบหก วัน เพื่อสกัดกั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จีนเริ่มพบผู้ป่วยอาการปอดอักเสบโดยไม่ทราบสาเหตุคนแรกในเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยนะครับก่อนที่จะพบผู้ป่วยอาการคล้ายๆกันอีกหลายสิบคนในเวลาเพียงไม่กี่วัน ต่อมาในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จีนแจ้งองค์การอนามัยโลกอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับอาการปอดอักเสบที่เกิดขึ้น นำไปสู่การวินิจฉัยว่ามีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เชื้อไวรัสแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนทำให้จีนต้องใช้ไม้แข็งปิดเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางการระบาดและอีกหลายเมืองในมณฑลหูเป่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปีที่แล้วครับนอกจากนี้ยังต้องเร่งสร้างโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่สองแห่ง ปรับอาคารสถานที่ต่างๆเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อไปจนถึงการปูพรมตรวจคัดกรองเชิงรุกเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า ด้วยครับ แต่ไม้แข็งของจีนเริ่มส่งสัญญาณเชิงบวก หลังยอดผู้ติดเชื้อรายวันลดลงจากหลักพันเหลือหลักร้อยในเดือนกุมภาพันธ์ สามสิบ มกราคมองค์การอนามัยโลกประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศหลังจากหลายประเทศทั่วโลกเริ่มได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้รัฐบาลของแต่ละประเทศต้องนำเอามาตรการปิดพื้นที่แบบจีนมาปรับใช้ควบคู่กับมาตรการด้านสุขอนามัยไม่ว่าจะเป็นการล้างมืออย่างสม่ำเสมอการใส่หน้ากากอนามัยการรักษาระยะห่างขณะที่บางประเทศหันมาพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า หน้ากากอนามัย อุปกรณ์ทางการแพทย์ไปจนถึงการติดตามเส้นทางของผู้ติดเชื้อแต่ละคนครับ แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในมณฑลหูเป่ยมีความเชื่อมโยงกับโควิด สิบเก้า หรือไม่ แต่ข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับต้นตอการระบาดของโควิด สิบเก้า ในจีนได้มากขึ้นขณะนี้ทั่วโลกมีวัคซีนที่เข้าสู่กระบวนการทดสอบทางคลินิก หกสิบสี่ ตัวนะครับ ทดสอบขั้นสุดท้าย สิบเก้า ตัว ได้รับการอนุมัติให้นำมาใช้ในกรณีฉุกเฉินอย่างน้อย แปด ตัว พูดถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า มีหลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดเชื้อตาย ชนิด viral vector หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี้สร้างขึ้นจากสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่ก่อโรคบริเวณโปรตีนส่วนหนามของเชื้อไวรัส หรือที่เรียกว่า spike protein นะครับเมื่อฉีดวัคซีนเข้าไปบริเวณกล้ามเนื้อ เซลล์บริเวณนั้นก็จะทำหน้าที่เหมือนโรงงานผลิตโปรตีนส่วนหนามขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และโปรตีนส่วนหนามเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้สร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อปกป้องเราจากการติดเชื้อครับ บริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐได้จับมือกับบริษัท BioNTech ของเยอรมนีพัฒนาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมาภายใต้โครงการ Operation Warp Speed ของรัฐบาลสหรัฐ ผลการศึกษาของสำนักงานอาหารและยาสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ ชี้ให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนตัวนี้ สอง โดสห่างกัน ยี่สิบเอ็ด วัน จะมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อได้มากถึงร้อยละ เก้าสิบห้า นะครับ ขณะที่วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของบริษัทโมเดอร์นาซึ่งอยู่ภายใต้โครงการ Operation Warp Speed ก็ถูกจับตามองมากเช่นเดียวกัน เนื่องจากการฉีดวัคซีนตัวนี้ สอง โดสห่างกัน ยี่สิบแปด วัน จะทำให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อได้ร้อยละ เก้าสิบสี่ ครับ แต่เนื่องจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถูกทำลายได้ง่ายในธรรมชาติจึงต้องเก็บรักษาเอาไว้ในอุณหภูมิที่เย็นจัด นี่จึงเป็นโจทย์ท้าทายอย่างมากสำหรับการขนส่งวัคซีนไปยังประเทศต่างๆในอนาคต
ก็เช็คอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป
ระวีโรจน์รุ่งสัตย์นักกายภาพบำบัดชาวไทยในรัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐ
ห้องที่ ใช้ฉีดวัคซีนกันนะครับ
ถ่ายทอดประสบการณ์การฉีดวัคซีนเข็มแรกของบริษัทไฟเซอร์กับทีมข่าว Thai PBS
นะครับ ตอนที่ไปรับวัคซีนก็ ตอนโดนฉีดก็เจ็บๆคันๆเหมือนวัคซีนทั่วไป แล้วหลังจากนั้นคืนนั้นก็รู้สึกแค่ระบมแบบว่าเหมือนกับว่าเราไม่สามารถไปแตะมันได้สักพักหนึ่ง แต่ว่าพอเช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็หายไป
ขณะที่วัคซีนของบริษัท แอสตราเซเนกา เป็นการฝากสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่บางส่วนไว้กับเชื้อไข้หวัดใหญ่ของลิงชิมแปนซี และฉีดเข้ามาในร่างกายเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน วัคซีนตัวนี้มีราคาถูก ตกโดสละ สามถึงสี่ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นอกจากนี้ยังเก็บรักษาในอุณหภูมิตู้เย็นมาตรฐาน สองถึงแปด องศาเซลเซียส เอื้อต่อการขนส่งไปยังจุดหมายปลายทาง โดยไทยสั่งซื้อวัคซีนตัวนี้จำนวน ยี่สิบหก ล้านโดส เพื่อฉีดให้ประชากร สิบสาม ล้านคนในช่วงกลางปีนี้ ขณะที่ประเทศรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำ ต่างฝากความหวังไว้ที่โครงการโควัคขององค์การอนามัยโลกและองค์กรพันธมิตรเพื่อวัคซีน กลไกของโควัคจะทำหน้าที่เป็นถังกลางรวบรวมวัคซีนจากบริษัทผู้พัฒนาและจัดสรรให้ประเทศที่เข้าร่วมโครงการตามสัดส่วนอย่างเท่าเทียม การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่มีแนวโน้มจะจบลงง่ายๆ การใส่หน้ากากอนามัยและการรักษาระยะห่าง จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เรายังต้องปฏิบัติตามกันต่อไป เนื่องจากวัคซีนเองก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะจบปัญหาได้ทั้งหมด พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน